พี่น้องลูกเสือเนตรนารียุวกาชาติหน่อยครับเร็ว
เอามือเรามาแตะที่หัวเรามาแตะที่ตัวเรามาแตะที่ตูด
เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อ
จะแตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะของใครแล้วก็ระวังที่ตูด จำเลยจะเบยจำมนจะบนก็จุนจะบนขึ้นมา
Yeah, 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 yeah,
เมียนปะแบบกระบรมพ้นเมียนสมงพินดนที่ให้มาได้เห็นหน้า
yeah, yeah, yeah.
ขยับเข้ามาขยับตีวงขยับตีวง
ก็ไป ปนดอกใจ ปนดอกใจ บอก
ขยับตีวงขยับตีวง
เป็นวงวงวงมาละวงวง
ขยับตีวง ให้เป็นวงกลมขยับมาเม
เป็นวงวง
ขยับมาเลยขยับมาเมแล้วให้เป็นวงกลม
ให้เป็นวงวงเร็ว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  วงวงวง
ขยับมาก่อนอย่าเฝ้าเข้าไป ขยับมาก่อนให้เป็นวงกลมขยับเข้าไป ขยับเข้าไป
เอ้าขยับเชื่อ
ขยับเข้าไปแล้วจุ่มไฟตรงกลาง
เชื่อ เชื่อ
อย่าไฟตรงกลางอย่าไฟตรงกลาง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จุบไว้จุบไว้
ชูขึ้นไว้แล้วให้สั่งพา
หัวหน้าอยู่โน่น
หัวหน้าอยู่ใส่บ้าง
โอมจะเป่าคาถา
โอ้ย
ภาษา บาลีเอาไม่ใช่เหรอ
ร้อนร้อนร้อน
ขอให้กิจการลูกเสือ
โอ้ยจะบัดบัดจอดบัดจดไฟบัดพี่น้องปังไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอหัวหน้าเผาบอกขนเข้าปาก
มันจะเป็นคนม้อยอะไรคนอะไร
อะไร ขอให้กิจการลูกเสือ
ไม่เดี๋ยวคนอะไรหล่น
โรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม
คนอะไรหล่น
จงเจริญ
อ้อย เออ
ขอให้กิจการลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด โรงเรียนหล่มเก่าวิทยาคม จงเจริญ ขอให้กิจการ ลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด
พวกจะ อย่าไปอย่าไปอย่าว่ากะ
โรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม
รอบจากรอบกับยาคม
จงเจริญ
จงเจริญ
และทุกคนก็ได้ทำการจู
จุดไฟ
ไฟ
โอ้
ดึงชิงไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปถอยออกถอยออกดึงชิงไว้ก่อนไฟมันอันตรายดึงชิงไว้ก่อน
ย ไฟมันอันตราย อยู่ในปาร์ตี้พมังกับไฟเธอสวยเซ็กซี่พมังกับไฟ
อยู่ในปาร์ตี้เขายัง ไอ้เซ็กซี่แล้วอย่างกับไฟ เราก็เป็นผู้ชายเขาเล่นกับไฟ
เราไม่เอาไม่เรา กับไฟเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไปแล้วเขาไปเล่นกับไฟ
เอา ไฟเธอใจปาร์ตี้พมังกับไฟเราสวยเซ็กซี่พมังกับไฟ
อยู่ในปาร์ตี้เขาอย่างกับไฟเธอสวยเซ็กซี่เขาอย่างกับไฟไอเราก็เป็นผู้ชายเขาเล่นกับไฟ
เอา ไป เอาไม่เอาไม่เอาไปกับไฟ
เข้าไปเข้าไปเขาไปเล่นกับไฟ ออกไปได้เลยออกไปได้
ออกไปแม็กซี่ทั้งมันละไฟ
ไม่ได้
ออกไปออกไปเราออกไปออกไปเลยขอด้วยเซ็กซี่ของมันละไฟ น่าสวยเซ็กซี่ของมันละไฟ ออกไม่เอาไม่
ออกไป
เอา
ไฟ
ไป
เดี๋ยวดูตัวสุดท้าย
ย่อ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 
สู้ลูก
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอันนี้น่าไกลมาเดินสาม คนอื่นที่ไหนเมื่อไร ก็รำคู่ใจและเจ้าคอยใจละสระบุรี มาจ้า
พวกหนึ่งก็ใส่เสื้อแดงน้องเซ็งก็ใส่เสื้อลายเจ้าใครที่ใจลำกับพี่ชายน้องหน่อยสิ
พระบาทคนดีก็ลำจูเดียวลำเดียวแดงใจเดียวก็ยืนนานเดียวมาคอยดู น้องนวลและคนลูกหล่อบ้านขอทำไมใจดำน้องคอยเลยครับน้องได้ที่ทำหัวใจ น้องคนโสภาที่สาวมาลำแต่ไกล สาวให้ มาที่ไม่ไหวมารำน้อง มาจ้ามาจ้า
หนูเดินแถวคู่เลยลูกเดินสองแถวสองแถวเดินเป็นสองแถวไม่ใช่แถวเดียวเขาให้ลำสองแถว เออ กว่านี้ ตบใหม่อีกที และตบให้ดีกว่าเดิม เราหัวเราะห้ากัน หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม เปลี่ยนคู่สักครั้ง
เปลี่ยนคู่สักครั้ง
เปลี่ยนคู่ที่ดีกว่านี้
เปลี่ยนคู่ที่ดีกว่านี้
เปลี่ยนคู่ใหม่อีกที
คู่ใหม่
อีกทีเป็นคู่ที่ดีกว่าเดิม
เป็นคู่ที่ดี
ไม่ โบก มือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาปมให้ดังกว่านี้
ตบให้ดังกว่านี้
ปมไปอีกที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปมให้ดีกว่าเดิม
ตบให้ดีกว่าเดิม
เอาหัวเราะห้าครั้งมา หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะไปอีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิม
สี่ห้า
เด้งให้ดีกว่านี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เด้งใหม่อีกที เด้งให้ดีกว่าเดิม เอาเปลี่ยนคู่สักครั้ง
เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่
เปลี่ยนให้ดีกว่านี้
เปลี่ยนให้ดีกว่านี้
เอาเปลี่ยนไปอีกที ให้ดีกว่าเดิม สุดท้ายสุดท้าย ปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบให้ดังกว่านี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบไปอีกที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบให้ดีกว่าเดิม
ห้าห้าห้า
มาหัวเราะห้าครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะ
หนึ่งนะคะคือรางวัลชนะเลิศนั่นเอง จะได้เงินรางวัลจำนวนแปดแสนสิบล้านร้อยพันแปดหมื่นล้านบาทไปค่ะ และจะได้ไปต่อในชิงช้าสวรรค์ในนามโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม ได้แก่ ได้แก่ทีมผักมีจ้า ทำไมลูกของฉันถึงได้ชนะ
ฉันรักเธอ เอามีดกรีดลงตรงไหนที่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ อยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอเสมอไปฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดหัวใจเอามีดกรีดลงตรงไหนที่ห้องหัวใจของฉันมีแค่ มีเธอคนเดียวในหัวใจ สู้ๆให้กับตัวเองหน่อยเร็ว
ภักดีแด่พระจอมสยาม พร้อม ยังมือเดียวยามอยากเย็นเป็นง่ายบ่ได้ บ่ทาง อันความกลม เกลียวอันเป็นใจเดียวมาเสือสี ทุกสิ่ง ประสงค์จงใจ จะเสกสมได้ด้วยสามัคคี